สวัสดีครับท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับขากลับครับท่านผู้ชม ใช้ถนนเส้น ทางรถไฟสายเก่าปากน้ำนี่แหละครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้ก็คือผมกำลังจะไป เอาเหล็กนะครับไปเอาเหล็กนะครับ ทางนี้จะออกไป แยกสัมภวุฒินะครับรถติดมากเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2นะครับผมจะทันไหมนะครับ เพราะว่าแถว น้ำแดงเทพรักษ์นี่ติดเวลาอยู่แล้วนะครับก็ต้องห่วง รถติดมากเลยครับทางกับ ดีดี แต่ก่อนนี้แย่กว่านี้อีกนะครับท่านผู้ชม นี่ครับความเร็วไม่ขึ้นเลยครับ แต่ก่อนแย่กว่านี้ครับ ผมไม่ได้ใช้เส้นทางนี้มานานแล้วนะครับไม่ค่อยได้ออกทางนี้นะครับส่วนมากจะ ออกไปเอาปูนก็คือ ขึ้นโทเวกลับเลยนะครับ แต่ตอนนี้ต้อง หมุนเขาในเมืองครับพี่น้องนะครับ เพื่อจะไปเอาเหล็กนะครับ นี่ครับ รถเยอะมากครับทั้งขาเข้าขาออกนะครับมันเป็นถนนสองเลนนะครับ เรารถใหญ่นะครับต้องระมัดระวัง ด้วยนะครับก็คือมอเตอร์ไซค์ก็เยอะนะครับ รถน้อยก็หลายนะครับ ไปแล้วครับโอ้ยหลุมกับหลุมคักหลุมเนี่ย นะครับ ใส่ของมาจากบ้านไม่เอียงนะครับท่านผู้ชมแล่นเข้ามาซอยนี่แหละเอียงเลย <laughs> เบิ่งเอารถทาง แต่ก่อนจังกว่านี้อีกนะครับฝาท่อนะครับช่วงฝาท่อนี่แบบ โอ้ว่ามันสั่งย่อย ว่ามันสั่งน้อยคนละฝาท่อ <laughs> นะครับตอนนี้ก็ เริ่มทำใหม่นิดนึงนะครับดีขึ้นมาอีกนิดนึง นี่ครับ เองไหนท่านผู้ชมเบิ่งดู รถอยู่ถนนใหญ่ว่ามีดอกเพราะว่าเขามาอั้งกันอยู่ในนี่ไปแล้วนะครับ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็น แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่ ตอนนี้เราวิ่งอยู่ข้างแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ ข้ามกำแพงนี้ไปก็ใช่เลยนะครับ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ แถวนี้ก็จะเป็นคลังน้ำมันนะครับท่านผู้ชม ส่วนข้างๆฝั่งนี้จะเป็นเขาเอาเรือมาจอดนะครับเป็น ท่าเรือเลยนะท่าเรือบริษัทปตท.จำกัด นะครับนี่ฝั่งซ้ายมือจะเป็น คลังน้ำมันนะครับ คลังปิโตรเลียมบางจากตัวนี้นะ บางทีรถน้ำมันเขาก็มารับน้ำมันแถวๆนี้แหละครับบางทีก็ไปแหลมนะครับผมก็ไม่รู้ด้วยหรอก เดาตามปลาตามเมี่ยงแบงท่านแหละพี่น้อง พอเห็น ถ้าเป็นครั้งนี่ก็เจ้าก็น่าจะมาเอานี่นะ แดนแห้งไม่ได้ครับลูกนอนครับ <laughs> หลุมหลายพร้อมพี่น้อง แอบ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 แบบผมก่อน แอบแอบก่อนแอบก่อน นะครับเรือนะครับฝั่งขวามือนะครับเนี่ย เห็นปะเรือเขามาจอด มองไหนบ่เคยเห็นก็ได้เห็นแล้วพี่น้องนะครับ นี่ครับ จะเป็นเรือนะครับเห็นปะ บอกแล้ว วิทย์นี่ไปกับแมน ข้ามกำแพงไป ก็จะเป็นท่าเรือของใครของมันของแต่ละบริษัทนะครับเพราะว่าเขาเอาน้ำมันเข้ามาส่ง ผมว่าผมคือสิบ่ฮอดแยกสัมภวุฒิง่ายดอก ว่าเป็นหยังนะครับถ้ามันติดเวลากะ เดี๋ยวตอนกลางคืนผมค่อยเข้าไปก็ได้นะครับ แต่ว่าสิพาลูกพาเมียไปอาบน้ำใส่ระบาดเนี่ย นั่นแหละปัญหา เพราะว่าอยู่ในท่าเรือ เมื่อกี้มันยังไม่บ่ายสองนะครับ บ่ายโมง 40 30นี่แหละครับที่ผมออกมานะครับ นี่ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับบ่าย 2:12 นาทีนะครับตอนนี้นะครับ ผมจะไปทันบ่นะครับ บ่ทันก็เสียเงินร้อยนะครับผมเอาไปสั่งอย่างเดียว ให้เฒ่าแก่ไปจ่าย ให้บอกอยากให้ผมมา แม่นบ่ท่านผู้ชม คุณนายสิบล้อคนเหลียว ซื้อนี่คือเท่เลยวะ หกล้อไฮโซก็มีแล้ว ต้อง คุณนายสิบล้อก็มีด้วย <laughs> ไพลินแดง ผมว่าบ่ทันดอกท่านผู้ชม ไม่ทันแน่นอนครับ <sighs> เกียร์เตาอย่างเดียวเลยพี่น้อง นะครับไม่ได้ใส่เกียร์กระต่ายเลย มีแต่เต่าอย่างเดียวเลยครับกระต่ายหาย ตายหายครับ จอดอีกแล้วท่านผู้ชมเบิ่งเอาดู ไปสิฮอดบ่มื้อเนี่ย ใน GPS บอกผมจับ GPS ไปนะครับนี่ นะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงคลังน้ำมันนะครับ น่าจะเป็นคลังน้ำมันบางจากนะครับช่วงนี้ พอเห็นรถน้ำมันบางจากนะครับ อยู่ตรง แดงๆนี่แหละ ผมว่าถ้าเอาน้ำมันออกจากตรงนี้เลยเอาไปใส่รถเราเลยคือสิ นั่นเนาะเพราะว่าได้น้ำมันแท้ๆเลยนะ พระเจ้าคือสิว่าผสมน้ำทะเลมาที่เนาะ <laughs> เว้าเหรียญนะครับเว้าเหรียญ นี่ครับ อย่าเฝ้ามาลัดข่อยข่อยยังเฝ้าอยู่ นี่แหละครับท่านผู้ชม ชีวิต ลำบาก โอ้ได้ใส่เต้าเตี๋ยวว่างั้นน่ะได้ใส่กระต่ายเหี่ยวงั้น ใส่ไว้ซื่อๆโอ้ นี่ครับรถบางจากอยู่ตรงนี้แหละครับ เห็นไหม นะครับ เดี๋ยวข้างน้ำมันบางจาก ตอนนี้ก็เป็นคลอง ส่งน้ำนะครับ ที่ไหลมาจาก แม่น้ำเจ้าพระยานะครับแถวนี้จะเป็นท่าทรายเยอะนะครับท่านผู้ชม รถ6 ล้อ 10 ล้อนะครับดำนะครับ แต่งซิ่งแต่งสวยแถวนี้เยอะนะครับ อยู่ในอูนี่แหละแถวๆนี้แหละ ในนี่แหละ ในนี่แหละ เขาจะเอามาเอาไส้นะ แต่คันงามๆโอ้ยแคบปะนี่คือกล้าเสียงว่ะ ข้าจะเว่าโพดข่อย ไปว่าท่านน้ำข้าวเว้านี่แหละท่านผู้ชม นี่ครับ ตอนนี้เราน่าจะติดไฟแดงก็คือไฟแดงสัมภวุฒินะครับ นี่เราน่าจะติดไฟแดงสัมภวุฒิ บักหลากับหอก็นอนน้องหันนี่เดี๋ยวนี้นะ สำหรับคนที่ถามไป ถามเทรลเลอร์นะครับถามเทรลเลอร์รถเกี่ยวนะครับ อย่าลืมบอกว่าผมมาจากช่องผมนะวางเสีย ไอ้ที่เรามาถ่ายเอาเมื่อนั้นน่ะวางเสีย นะครับเพราะว่ากับช่างยอดนะครับ รู้สึกว่าจะถูกชะตากันนะครับกับผมนะครับ คุณดิถูกชะตาคุณนี่จะเข้าถึงน้ำเจ้าของบ่นะครับ แกพูดดีครับ แกก็เป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับ ก็ ไอดอลผมล่ะว่าง่ายๆรถนะครับอยากได้แบบเรานะครับ แกมีแมคโครด้วยนะครับคันหนึ่ง แมคโครคันหนึ่ง6 ล้อด้วยนะครับทีมงานหนึ่งล่ะไป นั่นแหละครับอนาคตของผมนะครับ ผมวางแผนไว้แบบนั้นแหละพี่น้อง ตั้งใจไว้ว่าอยากได้ แมคโครจากคันหนึ่งนะครับแล้วก็6 ล้อ จากคันหนึ่ง2 คันอย่างที่นะครับ แล้วก็ที่ไปอยู่บ้านเลยพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ว่าสิได้หรือบ่ได้นะครับ วัยรุ่นทุนธกสนะครับ โอ้ติดแถว ขันซ้ำนี่นี่เอาไปหากินน้ำบ้านได้นี่ซื้อแล้วนะ เดี๋ยวอยู่วังแสนกว่าบาทเดี๋ยววะนี่120,000รุ่นใดนะอ่านดูกัน
YB
ไม่ใช่ไอ้รุ่นนี้ยังก็
ยามาฮ่า
รถญี่ปุ่นว่อมตัวนี้ไหมรถเก่าญี่ปุ่นว่อมตัวนี้ภาษาญี่ปุ่นติดอยู่ นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง แยกสัมภวุฒินะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวานะเอ้ยเลี้ยวซ้ายดิผมต้องเลี้ยวซ้ายไปแยกบางนาตราดนะครับ ไปถนนสุขุมวิทนะครับ
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้ายที่แยกสรรพาวุธเข้าสู่ถนนสรรพาวุธ
เอ้ยพ่อแม่นถนนยังก็
หน้าต่าง
ถนนบางนาตราดเนี่ยครับเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นถนนสัมภวุฒินะครับ ติดไฟแดงอีกแล้วนะครับ มาเป็นยังนะครับ เดี๋ยวทันไม่ทันยังไงเดี๋ยวผมจะอัพคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีนึงเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับจบตรงแยกสัมภวุฒินะครับ
เลี้ยวซ้ายที่แยกสรรพาวุธเข้าสู่ถนนสรรพาวุธ
เพราะว่า ผมจะดู GPS นะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้มีความสุขในการรับชมคลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ หมุนออกหมุนออกเดี๋ยวให้ไปเดี๋ยววะน่ะ หมุนด้วยกันเอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งตอนหมุนก่อนเอา หมุนด้วยกันแล้ววะ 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 แก้ววะแก้วแก้ววะแก้ว แก้ววะแก้ว อันคุณอันนี้ก็ จอดท่าไฟแดง งึดไหล แก้วน้องแก้วไปครับผมสวัสดีครับ